การแข่งขันในตลาดปิกอัพเมืองไทยยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดทาง Isuzu เปิดตัวกระบะ D-Max ตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ทั้งหมด 4 รุ่นย่อย ครอบคลุมทั้ง 3 ตัวถังนะครับ ได้แก่ตอนเดียว แคปและ4ประตู ที่สำคัญจัดออปชั่นความปลอดภัยเกินหน้าเกินตาคู่แข่ง Isuzu D-Max ตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ 6 สปีด มีจำหน่ายทั้งหมด 4 รุ่นย่อยดังนี้ ตัวถัง Spark Cab Chassis 1.9 DDI เกียร์ออโต้ 6 สปีด ได้ล้อกระทะเหล็ก 15 นิ้ว เบาะนั่งไวนิล ราคา 545,000 บาท ตัวถัง Spark 1.9 DDI รุ่น S เกียร์ออโต้ 6 สปีด ได้ล้อกระทะเหล็ก 15 นิ้ว เครื่องเล่น CD วิทยุแบบ 2 ดิน เบาะนั่งไวนิล และมีการเพิ่มที่วางแก้วน้ำ พร้อมช่องเก็บของระหว่างเบาะคู่หน้า ราคา 607,000 บาท ตัวถัง Space Cab 1.9 DDI รุ่น S เกียร์ออโต้ 6 สปีด ได้เครื่องเล่น CD วิทยุแบบ 2 ดิน ได้ล้อกระทะเหล็ก 15 นิ้ว เบาะผ้าสีดำ ราคา 640,000 บาท และตัวถังแคป 4 1.9 DDI รุ่น S เกียร์ออโต้ 6 สปีด ได้ล้อกระทะเหล็ก 15 นิ้ว เครื่องเล่น CD วิทยุแบบ 2 ดิน และเบาะผ้าสีดำ ราคา 721,000 บาท สำหรับสีเมทัลลิก เพิ่มเงิน 7,000 บาทครับ และขอชื่นชม Isuzu นะครับ ที่จัดออปชั่นความปลอดภัยมาเต็มพิกัด ไม่ว่าจะเป็นควบคุมการทรงตัว ป้องกันการลื่นไถล ช่วยขึ้นทางลาดชัน ช่วยลงทางลาดชัน ลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรก และถุงลมนิรภัยคู่หน้า ทั้งหมดที่ว่ามานี้ให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานทั้ง4รุ่นย่อยเลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีสัญญาณไฟฉุกเฉิน เมื่อเบรกกระทันหันทุกรุ่น ยกเว้น Spark Cab Chassis